เกิดเหตุระทึกกลางเมืองตราดไฟไหม้สายไฟฟ้าครั้งเดียวสองจุดหน้าธนาคารและร้านอุปกรณ์การเกษตร นายอำเภอเกาะช้างเผยพร้อมรับมาตรการคลายล็อกจากรัฐบาลแต่ยังต้องเข้มเรื่องการดูแลพื้นที่เสี่ยง ฝนตกหนักลมกรรโชกแรงพัดต้นตะเคียนที่คู่กันสองต้นล้มลงมาหนึ่งต้นใส่หลังคาบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหาย เกิดเหตุระทึกกลางเมืองตราดไฟไหม้สายไฟฟ้าครั้งเดียวสองจุดหน้าธนาคารและร้านอุปกรณ์การเกษตรเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้ถังเคมีดับไฟจนสงบส่วนผงเคมีเกลื่อนที่เกิดเหตุต้องใช้น้ำฉีดทำความสะอาด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีเหตุไฟไหม้สายไฟ ที่หน้าธนาคารกสิกรสาขาหลังตลาดและหน้าร้านพาณิชการร้านขายอุปกรณ์การเกษตรหลังรับแจ้งประสานไปยังเทศบาลเมืองตราดเพื่อประสานรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองตราดเดินทางไประงับเหตุทันทีโดยนายจุวัฒน์กิจวิรัตน์ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองตราดเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยโดยจุดแรกที่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาหลังตลาดมีไฟลุกหน้าบริเวณเสาไฟฟ้ามีไฟลุกไหม้สายไฟฟ้าและสายสื่อสารเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้ถังดับเพลิงเคมีจำนวนห้าถังฉีดพ่นเพื่อดับไฟเนื่องจากไม่สามารถใช้น้ำดับได้ ซึ่งใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ส่วนจุดที่สองหน้าร้านพาณิชการที่ห่างจากจุดแรกประมาณห้าสิบเมตรมีไฟลุกไหม้สายไฟฟ้าเช่นกันโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนักก็สามารถดับไฟได้สำเร็จท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่มามุงดูเหตุการณ์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือสภาพอากาศที่ร้อนจัดจนทำให้สายไฟฟ้าสายสื่อสารที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนมากเกิดความร้อนสะสมจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดได้เดินทางมาอย่างที่เกิดเหตุเพื่อสำรวจความเสียหายและสรุปสาเหตุอีกครั้งต่อไปส่วนกระแสไฟฟ้าต้องหยุดจ่ายชั่วคราวจนกว่าจะแก้ไขให้แล้วเสร็จ นอกจากนี้แล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ใช้สารเคมีในการดับไฟแล้วปรากฏว่าผงของสารเคมีตกเกลื่อนถนนรวมไปถึงตกใส่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่จอดอยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้น้ำฉีดเอาสารเคมีออกจากถนนและรถทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้น้ำฉีดเอาสารเคมีออกจากถนนรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อทำความสะอาดหลังจากได้รับผลกระทบจากการดับไฟในครั้งนี้ ฝนตกหนักลมกรรโชกแรงพัดต้นตะเคียนที่คู่กันสองต้นล้มลงมาหนึ่งต้นใส่หลังคาบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหาย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณปากทางเข้าวัดท้ายวังหมู่ที่ห้า ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านจนได้รับความเสียหาย โดยที่เกิดเหตุพบต้นตะเคียนอายุมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป ล้มอยู่โดยโคนต้นอยู่ด้านล่างในร่องน้ำ ส่วนปลายยอดล้มพาดมาทางประตูวัดท้ายวัง และบางส่วนทับไปบนหลังคา บ้านของนางจันยาบุตรสิงห์อายุ ห้าสิบสาม ปี บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับเก้า ทำให้กระเบื้องมุงหลังคาแตกเสียหายทั้งหมดและบริเวณด้านข้างตัวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังพบว่าในห้องนอนของนางจันยามีกระเบื้องแตกด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำเลื่อยยนต์และมีดขอมาทำการตัดและเคลื่อนย้ายออกไป นางจันยาบอกว่าตอนเกิดเหตุตนเองนั้นนอนหลับพักผ่อนอยู่ในห้องนอน ได้ยินเสียงดังเหมือนมีอะไรตกใส่หลังคาบ้าน จึงออกมาดูพบว่าต้นตะเคียนที่ขึ้นอยู่ด้านหลังบ้านล้มลงมาและใส่หลังคาบ้าน ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าด้านหลังก่อนนั้นเป็นป่ามีต้นตะเคียนขึ้นอยู่จำนวนสองต้นตั้งคู่กันมีอายุมากกว่า สิบ ปี มีขนาดใหญ่ สามถึงสี่ คนโอบ สูงมากกว่า สิบห้า เมตร ซึ่งเมื่อมีวัดแห่งนี้มาขอเจ้าของที่ก็ยกให้แล้วก็นำไปทำเป็นประตูโบสถ์ แต่วันนี้ฝนตกหนักทำให้มีน้ำไหลลงไปในร่องน้ำที่ต้นตะเคียนขึ้นอยู่ ประกอบกับมีลมกระโชกแรงจึงทำให้ต้นตะเคียนล้มลงมาดังกล่าว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศู นย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
นายอำเภอเกาะช้างเผยพร้อมรับมาตรการคลายล็อกจากรัฐบาลแต่ยังต้องเข้มเรื่องการดูแลพื้นที่เสี่ยงเหตุเกาะช้างคือเป้าหมายของนักท่องเที่ยวอำเภอเขาสมิงพร้อมปฏิบัติหลังจากจังหวัดตราดได้ประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังจังหวัดตราดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และอำเภอเกาะช้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตราดและภาคตะวันออกได้ตั้งจุดคัดกรองการเข้าออกของนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือสองแห่งและที่บนฝั่งสองจุด รวมสี่จุดอย่างไรก็ตามหลังรัฐบาลได้ทำการคลายล็อกในช่วงแรกเมื่อต้นสัปดาห์ทำให้อำเภอเกาะช้างได้ลดมาตรการคัดกรองลงนายฉัตรชัยทองลีในอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังจากรัฐบาลได้คลายล็อกในช่วงแรกแล้วที่อำเภอเกาะช้างก่อนหน้านี้มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองสี่จุดเนื่องจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังจังหวัดตราดตามมาตรการของรัฐบาลและสบคทางอำเภอคลอง <coughs> ทางอำเภอเกาะช้างจึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายปกครองภาคเอกชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสาธารณสุขเกาะช้างตั้งจุดคัดกรองเพิ่มขึ้นที่อำเภอเกาะช้างสี่จุดคือที่ท่าเรือสองแห่งและที่บนฝั่งเกาะช้างสองจุดเพื่อคัดกรองบุคคลที่หลุดจากด่านบ้านท่าจอดเข้ามายังเกาะช้างเพราะเกาะช้างเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาและเมื่อรัฐบาลคลายล็อกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจึงลดจุดคัดกรองเหลือเพียงสองจุดคือที่ท่าเรือทั้งสองแห่งส่วนบนบกยกเลิกเพื่อให้การเดินทางไปมาสะดวกขึ้นนายอำเภอเกาะช้างกล่าวอีกว่าหากวันนี้รัฐบาลมีมาตรการคลายล็อกเพิ่มเติมโดยการให้ประชาชนสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจะต้องประกาศมาตรการยกเลิกตามที่รัฐบาลได้กำหนดแต่อำเภอเกาะช้างยังต้องคงมาตรการบางส่วนไว้เพราะยังมีพื้นที่บางส่วนที่ยังเป็นพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะต้องยอมรับว่าผู้ที่เดินทางมายังจังหวัดตราดนั้นร้อยคนจะมุ่งหน้ามาที่อำเภอเกาะช้างมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนทำให้อำเภอเกาะช้างยังต้องดำเนินมาตรการไว้แต่เรื่องนี้จะต้องหารือร่วมกันในอำเภอเกาะช้างทุกส่วนเช่นกันโดยมาตรการเช่นการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยหรือการชุมนุมกันจำนวนมากอาจต้องเพิ่มความระมัดระวังไว้ทั้งนี้อำเภอเกาะช้างพร้อมปฏิบัติในทุกมาตรการของทางจังหวัดและรัฐบาล ขณะที่นายพีรวัฒน์วังรัตน์กุล ณ อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหากรัฐบาลลดมาตรการการเดินทางให้ประชาชนเดินทางไปมาได้แล้วทางจังหวัดตราดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดจะมีมาตรการออกมาหลังจากที่มีการประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางมายังจังหวัดตราดซึ่งอำเภอเขาสมิงก็พร้อมจะลดมาตรการการคัดกรองเข้มงวดที่จุดคัดกรองโรคที่ด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงและจุดคัดกรองบ้านนาแกงตำบลประณีตลงเหลือการคัดกรองตามปกติเท่านั้นอย่างไรก็ตามต้องรอประกาศของทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดด้วย สหกรณ์การเกษตรเมืองตราดมอบถุงยังชีพช่วยเหลือสมาชิกหลังประสบปัญหาโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดตราดถนนสุขุมวิทตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสวงขาวระออประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองตราดจำกัดนาย ชวริตหนูแก้วผู้จัดการและกรรมการพร้อมด้วยนายกระหนกใจรักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจนำถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ถุงและไข่ไก่มามอบให้กับสมาชิกมีสมาชิกจำนวนมากมารอรับตั้งแต่เช้าการมอบถุงยังชีพครั้งนี้เป็นไปตามมติของคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองตราดที่ต้องการช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นายแสวงกล่าวว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของสมาชิกซึ่งกรรมการสหกรณ์จึงได้มีมติให้นำเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาช่วยเหลือสมาชิกโดยการนำข้าวสารไข่และสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับสมาชิกซึ่งอาจจะไม่เพียงพอซึ่งอาจจะมีการมอบครั้งที่สองซึ่งสถานะของสหกรณ์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันจากการขายน้ำมันได้น้อยลง จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนช่วงรอยต่อระหว่างฤดูในระยะนี้ว่าที่ร้อยตรีพิเชยริมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนเนื่องจากปัจจุบันเป็นช่วงร่องรอยต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝนจึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดผลกระทบและสร้างการรับรู้ของประชาชนจากสถานการณ์ดังกล่าวจึงขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงรวมทั้งวาตภัยที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายด้วยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์อากาศได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางหมายเลขโทรศัพท์และโทรสาร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์